พระเวทบท สิบเจ็ด วิชาคาถาสะเดาะกุญแจ บทพระเวทใช้บริกรรม นะโมพุทธายะ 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 นะมะพะทะปะชะนะสังสยัง มะพะทะนะคชะสาธุ สัมมาคมมัง เอหิอาโปอิสรัง พัฒนมะขระปุญญัง มะโหรตัง ธนมภะสรนิจจามนิจจตัง พระคาถาไหว้ครู ตะมัตถังปกาเสนโต สทาอะหะอิเม อวิตะอุอมิมะสะนะโม บริกรรมท่องพระคาถาบทนี้ครบหนึ่งร้อยแปดคาบ เป้าเพียงลงในแม่กุญแจที่ห้อยติดอยู่สายอยู่ เอามือบิดกุญแจไปมา แม่กุญแจดอกนั้นอ้าออกโดยง่าย